ใส่เสื้อดารา ดาราจีนที่ดังที่สุดในประวัติศาสตร์ รู้ไหมใคร ดาราจีนที่ดังที่สุดในประวัติศาสตร์ และเขาตั้งใจไว้ด้วย ก่อนที่เขาจะดังนะเขาตั้งใจไว้ ฉันจะเป็นดาราจีนที่ดังที่สุดในโลก รู้ไหมใคร ฮีโร่ของผมเองบรูซลี ฮีโร่ของผมเองคนนี้แบบว่าอายุ สามสิบ ต้นๆนะ อายุ สามสิบ ต้นๆแม่งเปลี่ยนโลกอ่ะ คือหนังคำหนังไม่กี่เรื่องนะ ตอนนี้ยังดังอยู่เลย เป็นฮีโร่ของผมเพราะว่า เดินสายเดียวกัน เดินสายเดียวกันหมายความว่าไง ไปดังที่อเมริกาก่อน คือแม่ไปพยไปสร้างตัวที่อเมริกา เสร็จแล้วกลับมาดังที่นี่ ผมบอกได้เลย ผมจะสอนวิชาที่แม่ง top สุด โอเคป่ะ ไม่เคยสอนกันแบบนี้มาก่อน บอกได้เลยนะ คนที่พูดคำว่าเศรษฐกิจไม่ดี ห้ามเชื่อเขาเด็ดขาด โอเคไหม ถ้าพ่อแม่พูดห้ามเชื่อ ใครเพื่อนบ้านพูดห้ามเชื่อ เพื่อนร่วมงานพูดห้ามเชื่อ ลูกน้องพูดห้ามเชื่อ โลกนี้ไม่มีคำว่าเศรษฐกิจไม่ดีนะครับ ใครที่ใครที่บอกว่าเศรษฐกิจไทยประเทศไทยเศรษฐกิจไม่ดีนี่คือแม่งไม่รู้อะไร ผมกล้าพูดคำนี้เลยไม่รู้อะไร วิชาไม่ถึงเข้าใจเปล่ารวยคนรวยจริงมันรวยได้ทุกเศรษฐกิจ โอเคไหมจบไหมพูดอีกทีดิพูดตามมา คนรวยจริง รวยจริง รวยได้ทุกเศรษฐกิจ อ่าเขียนตามทุกคนเขียนตามคนรวยจริง รวยได้ทุกเศรษฐกิจ วันนี้จะสอนเรื่องอะไร ข้อแตกต่าง ข้อแตกต่างไอ้พวกขายของเป็นกับขายของไม่เป็น ผมบอกได้เลยนะใครที่พูดเศรษฐกิจไม่ดีคือ
อืม
ไม่รู้อะไร ผมกล้าพูดคำนี้เลย
ใช่ครับ
แล้วคุณดูนะทุกเศรษฐกิจมีคนรวยขึ้นตลอด โอเคนี่วันนี้จะมาสอน
อืม
วันนี้จะมาแบบให้ความลับนะสี่ข้อโอเคไหมฟังกันดีๆ
อืม อืม
แล้วก็ถ้าคนส่วนใหญ่มันขายอันนี้ คนส่วนใหญ่สินค้าโชห่วย
อืม
commodity ภาษาอังกฤษเรียกว่า commodity C O M M O D I T Y commodity แต่คุณต้องมีแบรนด์
ครับ
คุณต้องขายแบรนด์
ครับ
มีแค่นี้เอง โอเคเปล่า คนรวย ซื้อแค่แบรนด์ คุณต้องทำยังไงก็ได้ให้เป็นแบรนด์ในใจเขา
ใช่ครับ
และเดี๋ยวผมจะบอกวิธีวันนี้สอนแพงมาก
ใช่ครับ
แต่ขอแชร์กันหน่อยสิครับ ขอแชร์กันด่วนด่วนด่วนคนละสองสามแชร์นะครับโอเค
อือฮึ ครับครับ ในยุคนี้คนเราอ่ะต้องออกมาสร้างแบรนด์ของตัวเองเท่านั้นนะ
นะ
คุณไม่ต้องไปพึ่งสินค้าแบรนด์คนอื่นหรือไปยืมจมูกคนอื่นหายใจนะ ทุกคนอยากที่จะมาเสพที่ตัวคุณเท่านั้นน่ะตัวคุณมีความรู้ดีๆ
อืม
ตัวคุณมีสิ่งที่เป็น mindset ดีๆ ออกมาแชร์เท่านั้นแหละ เขาจะจำภาพของคุณเลยจำภาพแบรนด์ของคุณ คนน่ะเขาอยากซื้อกับคนเท่านั้นนะเขาไม่อยากซื้อกับคนที่เป็นสิ่งของอะไรอย่างนี้แล้วอีกต่อไปใช่
จริง เขาไม่อยากซื้อกับตึก ไม่อยากซื้อกับตึกที่เรียกว่าเป็นเอ่อเป็นบริชื่อบริษัท
ใช่ครับ ครับ
โอเคป่ะถ้าไม่ถ้าเป็นชื่อบริษัทเฉยๆแม่งไม่อยากซื้อ
ใช่ครับ
มันไม่มีหน้าคนโอเคเปล่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้จะมาสอนนะครับโอเคเดี๋ยวเริ่มสอนเลย
ใช่ครับ ใช่ครับมันเด็ดมากมันดีมากเลยครับ
คำว่าสินค้าโชห่วย คือคำว่า commodity ซึ่งทุกคน เวลาคนคนส่วนใหญ่นะมันขายของนะ ขายของออนไลน์เขาจะไม่ work เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของคนที่ขายของออนไลน์ โอเคป่ะนี้จอโอเคไหม อ่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของคนที่ขายออนไลน์แม่งมุ่งไปที่เนี้ย มันห่วงเรื่องราคากันมันห่วงเรื่องราคาต้องราคาห่วยราคาถูกโอเคเปล่าการตลาดสู่กลุ่มมหาเศรษฐี ซึ่งถ้าคุณรู้เรื่องนี้เนี่ยคุณไม่ต้องห่วงเรื่องของ เรื่องของเอ่อเศรษฐกิจไม่ดีเลยคุณไม่ต้องพูดคำนั้นเลยคุณลืมไปได้เลยพวกผมคุณรู้ไหมผมกับลูกศิษย์แม่งหลั่นล้าตลอดดูลุงเด สินค้าของสินค้าของเขาแต่ละอันนะของลุง ราคาสูงกว่าชาวบ้านหมดเลย กันกันแดดของเขาก็ราคาสูงกว่าราคากันแดด Riches ของเขาที่ผมเป็นพรีเซนเตอร์ให้คือถ้าแบรนด์ถูกผมก็ไม่เป็นไม่เป็นพรีเซนเตอร์ให้นะเพราะว่าของถูกคือของห่วยคนคิดว่าของถูกคือเขาถึงเรียกว่าสินค้าโชห่วยไงโชว์ความห่วย เข้าใจป่ะใช่ป่าวว่ามันมาจากคำนี้ป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
มันภาษาจีน
<laughs> ไม่รู้แหละ
เป็นภาษาจีน
ก็น่าไม่รู้แหละ
อาจารย์
มันไม่ใช่ฟลุกนะมันไม่ชุกไม่ฟลุกว่าคำนี้มันแปลมันใช้คำว่าโชว์ห่วยคือโชว์ความห่วยของมึงอ่ะเข้าใจป่ะ เราต้องไม่โชว์ความห่วยเราต้องโชว์ความเจ๋งโอเคไหมมันนั่นคือคำตอบคือแบรนด์คุณเป็นได้แต่อย่างอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับเป็นไม่เป็นสินค้าโชห่วยก็เป็นแบรนด์โอเค อ่า วันนี้จะสอนอะไรแบบมันๆห้ามขายสินค้าโชห่วยเพราะตัวคุณไม่ใช่ของโชห่วย ตัวคุณคือของมีแบรนด์พูดคำนี้ตัวฉันคือของมีแบรนด์ถูกเข้าใจเปล่าเพราะทุกคนเกิดมามีลักษณะพิเศษทุกคน ทุกคนเกิดมาไม่มีใครเหมือนกันเลยแต่ระบบการศึกษาปฏิบัติกับเราเหมือนกันหมดเลย
ใช่เลย
ไม่โคตรตลกอ่ะ อ่าเพราะฉะนั้นทุกคนเป็นเป็นคนพิเศษสินค้าโชห่วยคืออะไร commodity commodity นี่คือข้อแรกที่จะสอนนะครับคุณข้อหนึ่ง ข้อหนึ่ง จงรู้จักคำว่าแบรนด์ สนใจคำนี้เท่านั้นคำว่าแบรนด์เท่านั้น คำว่าแบรนด์ตรงมันรู้จักคร่าวๆคำว่าแบรนด์ตรงกันข้ามกับคำว่าโชโชห่วยหรือ commodity ภาษาอังกฤษเรียกว่า commodity คือใช้ใช้แล้วไม่ต่างกันยกตัวอย่างอะไรรู้ป่ะสมัยก่อนรองเท้าผ้าใบ คือสินค้าโชห่วย ก็ใส่ก็ใส่ใส่ให้มันเดินได้ก็พอแล้วจบ แต่ ไนกี้ เป็นคนแรก เขาชื่ออะไรวะ เอ่อคนที่จะคนที่ตั้งไนกี้ชื่อเอ่อชื่อจำไม่ได้แล้วอ่า เขาตั้งไนกี้แล้วเขาก็ใส่ไอไอโลโก้ swoosh นะฮะ เงี้ยใช่ไหมเสร็จแล้ว เป็นคนแรกๆที่เอา นักกีฬา มาเป็นพรีเซนเตอร์ แล้วก็เลยขายไมเคิลจอร์แดนมาขายอ่ะโหแอร์จอร์แดนนี่โคตรแพงเลยอะแอร์จอร์แดนแอร์จอร์แดนเอ่อไนกี้อ่ะของจอร์แดนมันทำทำรายได้ให้กับไนกี้เยอะมากเยอะมากกว่ารองเท้าทั่วไปของเขาอีกรองเท้าไนกี้เพราะฉะนั้นคนอื่นก็เป็นแค่รองเท้าก็ขายได้กระจอกกระจอกแต่คนไทยนี่เรื่องนี้ไม่เข้าใจเลยนะเรื่องนี้เรื่องแบรนด์นี้ไม่เข้าใจเลยและนี่เป็นเหตุผลที่เขาพูดคำว่าอะไรรู้ป่ะเวลาเขาขายของไม่ได้เขาบอกคำว่าอะไรเศรษฐกิจไม่ดี เข้าใจป่ะเวลาคนแม่งขายของไม่ได้คือเขาพูดคำว่าเศรษฐกิจไม่ดี แล้วถ้าเป็นอย่างนั้นเป็นจริงทำไมยอดของบางบริษัทขึ้นตลอดทำไมบริษัทผมไม่ขึ้นตลอดปีที่แล้วนี่ขึ้นแบบเยอะมากแล้วปีนี้ก็ขึ้นอีกขึ้นอีกสองผมรู้เลยปีนี้ขึ้นอีกสองเท่าอย่างต่ำ เป็นไปได้ยังไง มันไม่ใช่ถ้าเศรษฐกิจไม่ดีแปลว่าทุกคนต้องเป็นเป็นเหมือนกันหมดสิจ๊ะ ใช่ป่ะแปลว่าคนนั้นอ่ะคุณจะไปฟังนะ ผมกล้าพูดคำนี้เวลาคนคนบอกว่าเศรษฐกิจไม่ดีคุณวิ่งหนีเลย โอเคป่ะวิ่งหนีเลยเวลาโทรทัศน์ช่องไหนแม่งหรือหรือ Youtube ช่องไหนที่บอกว่าเศรษฐกิจไม่ดีปิดเลย มันไม่จริง เขากำลังโกหกคุณ they are lying to you they are lying โอเคเปล่าผมกล้าใช้คำนี้เลย they are lying หรือว่าเขากำลังโกหกคุณหรือเขาไม่รู้ข้อมูลจริง เขารู้ข้อมูลมาติดนึงแล้วก็มาบอกโอเคเปล่าเขาเรียนกับอาจารย์คนเดียวกับผมที่เมืองนอกชื่อว่า Porter ผมก็เรียนตำรานั้นนะชื่อว่า competitive advantage ใช่ไหมเขาเออ เขาพูดถึงเรื่องที่ว่าอย่าไปอย่าไปพูดได้แล้วว่าเศรษฐกิจไม่ดีพูดไปมากๆมันก็เลยกลายเป็นความจริง มึงพูดกันเยอะๆก็กลายเป็นความจริงเพราะว่าอะไรคนต่างชาติก็ไม่ยอมมาลงทุนประเทศไทยแล้ว มึงก็เขาก็ความใช้จัดใช้จ่ายก็เลยหดหดกันหมดเลยคราวนี้คราวนี้ก็ยิ่งเป็นเป็นเริ่มกลายเป็นความจริงนี่เป็นหลักจิตวิญญาณเลยนะอับราฮัมฮิกยังสอนเลยบอกว่าถ้า คุณพูดอะไรบ่อยๆมันจะกลายเป็นความจริงโดยตัวของมันเอง นั่นแหละ พูดคำพูดไปซะเศรษฐกิจไม่ดีอ่ะไม่เป็นไรเราหลีกเลี่ยงคนพวกนั้นคุณน่ะสร้างเศรษฐกิจดีให้ตัวเองพอจบโอเคไหมไม่ต้องไปสนใจคุณน่ะสร้างเศรษฐกิจเองตัวเองให้ดีแล้วทำยังไง ข้อหนึ่ง รู้จักคำว่าแบรนด์ รู้จักคำว่าแบรนด์ คุณจะต้องสร้างแบรนด์เป็น คุณจะต้องรู้จักว่ามันคืออะไร แบรนด์คือมันตัวตรงกันข้ามกับคำนี้ คราวนี้สินค้าโชห่วยสินค้าโชห่วยมีอะไรบ้าง สิ่งต่างๆที่มันแข่งเรื่องราคาอย่างเดียว สิ่งต่างๆที่มันแข่งเรื่องราคามัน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 วิธีการเดียวที่มันจะขายได้คือลดราคา ยังไม่มีสมองอะคุณไปดูเดี๋ยวว่าเวลาคุณไปเดินนะคุณเห็นป้ายเซลล์ว่าคุณไปเดินต่างสังเกตข้างหน้าเดินไปร้านร้านร้านศูนย์การค้าต่างๆนะคุณเห็นป้ายเซลล์ลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เยอะแค่ไหนแล้วขายไม่ได้ ใช่ป่ะ ถึงแม้มันลดราคาแล้วก็ยังขายไม่ได้อีกเต็มไปหมดอะร้านโล่งไปหมดเลยเต็มไปหมดเลย แปลว่าการลดราคามันไม่ใช่จูงใจคน ไม่ใช่เป็นกลยุทธ์ที่จูงใจคนนะจ๊ะ แต่คุณจะต้องเข้าใจคำว่าแบรนด์ถ้าคุณสายขายสินค้ามีแบรนด์คุณจะไม่มีทางพูดคำว่าเศรษฐกิจไม่ดีไอ้พวกที่พูดคำว่าเศรษฐกิจไม่ดีเพราะเขาไม่เข้าใจคำนี้ เท่านั้นเองขอบคุณมากที่คอมเมนต์มา positive thinking อัน positive thinking คนอาจจะเข้าใจว่าเออมึงคิดบวกไปคิดบวกไปแต่ไม่ใช่นะอันนี้คือการเข้าใจ ตลาด มันคือการเข้าใจเกมนี้คือเข้าใจอย่างถ่องแท้คุณต้องเข้าใจนะเว้ยนี่ข้อสองเลยข้อสอง ข้อสองคนรวยเชื่อมคำว่าราคาถูก กับของไม่ดี เข้าใจป่ะ คนรวยคิดว่าของถูกคือของไม่ดีคิดเอาเอาเอาเขียนอย่างนี้ดีกว่าคนรวยคิดว่าของถูกคือของไม่ดี นั่นคือข้อสอง อันนี้ชัวร์มาก ผมทำผมทำผมทำเอ่อ ผมเป็น conductor มานานนะผมก็คนที่มันเสพเสพเพลงคลาสสิกเนี่ยคือคนรวยเป็นส่วนใหญ่ มันต้องรวย <laughs> พอสมควรนะเข้าใจว่าซื้อตั๋วเข้ามาแล้วบางคนก็ให้เงินออเคสตราแบบปีหนึ่งไม่รู้กี่ล้านบาทนะ หลายคนให้เป็นเงินเป็นหลายๆล้านบาท ให้เงินให้เงินออเคสตราเนี่ย พวกนั้นคนผมก็ คลุกคลีกับคนรวยมาตลอด คนรวย แล้วเขายอมซื้อยอมจ่ายแพงเพื่อซื้อของ ซื้อของดี ซื้อของที่ add value ซื้อของที่มี value ผมผมผมพูดได้เลยว่าผมเนี่ยเรียนวิชาวิชาการตลาดมาเยอะมากจากคนที่มันใช้ได้ผลจริงๆนะ คนที่รวยจริงๆนะ แล้วทุกคนบอกว่าการแข่งด้วยตัดราคาจะทำให้คุณเจ๊งหมดเลยและคนส่วนใหญ่ในโลกนี้คนส่วนใหญ่โดยเฉพาะในเมืองไทยคนส่วนใหญ่ในโลกนี้ทำแบบนี้ แล้วเขาเจ๊งกันหมด เพราะเรื่องเพราะคำนี้คำเดียว เพราะฉะนั้นคุณจะต้องเข้าใจคนรวย ขายของ คนรวยเนี่ยมองของถูกคือของไม่ดี เข้าใจไหมพอลล่านี่คือตอนนี้ประสบความสำเร็จแล้วนะ เขาอ่ารายได้เดือนหนึ่งนี่ก็แปดหลักเก้าหลักใช่ไหมเก้าหลัก
ใกล้ๆจะแปดแล้ว
ใกล้จะแปดหลัก
เจ็ดหลักเจ็ดหลักก่อน
เจ็ดหลักเจ็ดหลักโอเคเจ็ดหลักก็หลักล้านแต่ใกล้จะหลักสิบล้านอ่ะโอเคอ่ะ อ่าไหนเล่าให้ฟังดิไหนเล่าให้ฟังดิ
เมื่อก่อนเล่าให้ฟังนี้คือเราทำทำเรื่องของสินค้ามาตลอดนะคะขายขายสินค้าขายของมาตลอดเมื่อก่อนขายหลักพัน ขายไม่เคยได้เลย <laughs> ขายยากมากเมื่อก่อนขายแค่ราคาประมาณสองสามพันแล้วปรากฏว่ามันขายยากมากแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะสินค้าเราก็ดีนะเราพูดก็เก่งนะคะเพราะเราเป็นคนพูดเก่งนะพูดเก่งจูงใจคนสินค้าก็ดีแล้วทำไมมันขายไม่ได้นะคะแล้วก็
อืม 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 อืม
ตลาดเราตอนนั้นเราโฟกัสว่าเออสองสองสองพันมันก็ไม่ได้ดูแพง
อืม
อะไรแต่ว่าเราไปขายคนที่แบบไม่มีตังค์ด้วยแหละ
อืม
เออแล้วมันกลายเป็นขายยากหลังจากนั้นอีกประมาณสองปีผ่านมานะคะก็เปลี่ยนแบรนด์เปลี่ยนสิเปลี่ยนสินค้าจากหลักพันเนี่ยพระขยับมาขายหลักหมื่นเมื่อก่อนขาย
อืม
สองพันเก้าร้อย นะคะสินค้าตัวนั้นขายไม่ได้เลยเดือนหนึ่งอ่ะพระเฉลี่ยได้เลยประมาณ ห้าหก คนเองค่ะ
อื
เออ
ม
ซึ่งห้าหกคนมันกลายเป็นหลักหมื่นเองถูกปะเพราะว่า สองพัน
อืม
กว่าบาทมาอีกสองปีผ่านมาแล้วก็เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราออกแรงเท่ากันเราคุยเท่ากันไหนลองเปลี่ยนสิตอนนั้นอ่ะดูดูคลิปอาจารย์ดูฟรีด้วยนะไม่ได้เรียนนะ
อืม อืมอืม
<laughs> ดูฟรีว่าเฮ้ยมันมีอันเอออาจารย์บอกว่าเนี่ย ต้องกล้าขายของแพงกับคนที่แบบเออเราคัดตลาดสสุดท้ายพระก็ไปเลือกสินค้าตัวหนึ่งนะคะเป็นเป็นสกินแคร์นะแค่สกินแคร์ทาหน้าที่แบบแบรนด์ไม่มีใครรู้จักเลยนะคะตอนนั้นแต่เซตหนึ่งเนี่ย
อืม อืม
หกหมื่นสองถึงหกหมื่นเก้าเซตหนึ่งนะเออแล้วก็คือใช้หมดแบบเป็นเดือนเดือนไปแล้วก็คือตอนแว็บแรกนะทุกคนเพื่อนๆที่อยู่ในกลุ่มที่จะทำด้วยกันบอกเฮ้ย
อืม
คือยุคเมื่อก่อนยุคขาย สองพัน กว่ายังขายไม่ได้เลย แล้วมันน่ะแบบเอาความมั่นใจมาจากไหนมาขายแบบ หกหมื่นเก้าพัน เซตหนึ่งผู้หญิงอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม
เราก็เลยไม่รู้อ่ะเออเราเราเรียนมาตอนนั้นกับอาจารย์มาสักนิดหนึ่งยังไม่ได้เรียนแบบเวอร์ชั่นเต็มเลยนะ ยังเรียนมานิดหนึ่งแล้วเราก็ลองดูนะคะ
อืม
ปรากฏว่าภายในเดือนแรกพอเราทำยอดขายไปเลยประมาณเอ่อสี่แสนแปดตอนนั้น
อืม
อืมจากการขายก็คือเหมือนขายแค่จริงๆนะ ขายจำนวนชุดได้เท่ากันจำได้ไหมเพราะเราขาย สองพันเก้า ปกติขายได้ ห้าหก อันเนี่ยก็ประมาณหมื่นกว่าบาท แต่เนี้ยหกหมื่นเก้าแต่ขายได้ ห้าหก คนเหมือนกัน
อืม
แต่ได้ สี่ห้าแสน
อืม
get ปะคือออกแรงเท่ากันคุยเหมือนกันนะคะ
อืม ใช่ใช่
แต่ว่าได้ผลลัพธ์ต่างกันมาก
อืม
ปัจจุบันนะคะขายเนี่ยเพราะเราขายสินค้าแต่ละตัวนะคะ หลักแสนหลักล้านหมดเลยทำให้ให้ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว
อืม
คือเราคือเราคัดตลาด อืมปรากฏว่า
อืมใช่คัดตลาดใช่
ใช่ปรากฏว่าขายของแพงดันขายง่ายกว่าของถูก
อืม
แล้วก็เนี่ยค่ะที่อาจารย์บอกว่าเมื่อกี้คำว่าเศรษฐกิจไม่ดีคือแบบจริงๆนะคนส่วนใหญ่พอบอกว่าเศรษฐกิจไม่ดีเราก็เชื่อเขาไงเออเศรษฐกิจไม่ดี
ใช่
สองพันเก้าร้อย ก็แพง แต่จริง ๆ แล้วใครจะรู้คะบนโลกใบนี้คือคนรวยเต็มไปหมดแล้วเขาพร้อมแล้วก็เอาเงินมาขอซื้อเราอ่ะ
ใช่ ผมผมจะบอกให้เนี้ยเวลาคนพูดคำว่าเศรษฐกิจไม่ดีนะ
เออ อืม
เวลาผมกล้าพูดคำนี้เลย
อืม
เวลาคนที่พูดคำว่าเศรษฐกิจไม่ดีมันคือข้ออ้างความล้มเหลวของเขา เข้าใจป่ะ
อันนี้คีแพงค่ะ
เขาเปิดร้านแล้วแม่งคนไม่เข้าเปิดร้านแล้วเจ๊ง
อืม
เขาไม่เขาไม่เขาไม่กล้าเขาไม่มีหน้าไปบอกเพื่อนบอกว่าเฮ้ยกูแม่งห่วยว่ะกูการตลาดกูห่วย
โทษเศรษฐกิจแล้วกัน
เพราะ ใช่ จริงๆผมกล้าพูดคำนี้เลยเพราะว่าเขาขายของไม่ได้เพราะว่าเขาคนแต่คนอื่นทำไมแล้วแล้วแล้วมันคุณก็ถามกลับไปดิแล้วมึงอธิบายยังไงทำไมคุณบัณฑิตรวยขึ้นรวยขึ้นทำไมลูกศิษย์บัณฑิตคนรวยขึ้นรวยขึ้นทำไมเจ้าโน้นคนเต็มคุณผมเดินผมเดินไปร้านบางร้านอ่ะวันนี้เมื่อวานเดินผ่าน
อืม อืม
after you คนแม่งเต็มตลอด
ต่อแถวตลอดด้วย
ใช่แล้วมันเป็นของฟุ่มเฟือยไหมฟุ่มเฟือยจำเป็นต้องกินไหมไม่จำเป็น
อืม ฟุ่มเฟือย ไม่จำเป็นกินแล้วอ้วนอีก
<laughs> แต่กูทำไมคนแม่งเต็มทำไมคนมันเต็มตลอดใช่ไหมมึงต้องอธิบายดิ
เออ เออใช่ เออ
อธิบายอ่า อธิบายก็คือว่า คนเขาจับกลุ่มตลาดที่ใช่
เออ
เข้าใจป่ะเขาทำ marketing ตลาดที่ใช่เพราะนั้นคุณจำคำนี้ไว้เลยคุณทายยุคนี้จะมีแค่เนี้ย คุณต้องจับตลาดที่ใช่นั่นคือข้อสาม
นี่คือคีย์หลัก
ใช่คุณต้องจับตลาดคนมีเงินเท่านั้นเข้าใจเปล่า
และอีกนิดนึงนะ เวลาคุณจับตลาดคนมีเงินนะคะ บอกเลยว่าเขาอะคนมีเงินปัญหาน้อยกว่าคนไม่มีเงิน
ถูกต้องเจอจริงจริง จริง
จริง พอล่าขายเขาสองสามพันนี่อู้หูปัญหาเคลมแล้วคู่คืนเงินได้ไหมคะ
จริง
โอ้ปวดหัวแต่พอขายหกเออขายหกเจ็ดหมื่นเป็นแสน
จริง
ไม่มีใครมีปัญหาจ่ายโอนเลยทันทีแบบเฮ้ย
ใช่ จริง จริง
เอาอย่างนี้ไหมอ่ะเออ
ใช่จริงอันนี้พูดผม confirm เลยทำไมรู้ไหมเพราะผมเอ่อ
จริง
สินค้าความรู้ของผมที่มีฮะมีหลากหลายระดับใช่ไหมตั้งแต่
อืม
หนังสือเล่มละไม่มาเล่มละไม่กี่ร้อยจน
อืม
audiobook หลังเอ่อเล่มละไม่กี่พัน
อืม
จนคอร์สเป็นหลักหมื่นใช่ไหม premium program เป็นหลักแสนหรือหลักล้านนะฮะหลักล้านล้านเนี่ยล้านเก้านะครับประเด็นคือ
หลักล้านแล้ว
คุณรู้ไหมว่าลูกน้องผมบ่นตลอดเลยเวลาผมขายของที่ราคาต่ำกว่า สองพัน นะ โอ้เขาบอกเรื่องมากสุดๆแล้วยุ่งจริงๆลูกน้องผมมาบ่นตลอดเลยนะว่าแบบว่าแต่ว่าถ้าเกิดเป็นของแพงนี่คือไม่มีอะไรมากจ่าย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 แล้วก็จบกันไปไม่ไม่มีเรื่องมากเลยหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านนี่ไม่มีไม่เรื่องมากเลยนะครับเพราะฉะนั้น
เรื่องเยอะ จริงจริง
คุณต้องจับกลุ่มตลาดคนมีเงินเท่านั้นผมเคยทำคอร์สนี้ขึ้นมานะคุณรู้เปล่าว่าคอร์สนี้มันทำให้ลูกศิษย์ของผมเนี่ยนี่ต้องนี่ต้องเอาไปโชว์หน่อยผมมาผมโคตรคอร์สนี้ไม่เคยมีใครรู้
อืม อืม อืม
แล้ววันนี้จะต้องเอามาให้คนรู้ให้ได้เพราะว่าอะไร ลุงก็เรียนคอร์สนี้ตอนนั้นลุงไม่มีลุงยังไม่มีรายได้เป็นศูนย์นะเข้าใจป่ะ
อืม
แล้วเขาเอา สามีเขามาเรียนด้วยโรดซึ่งมีธุรกิจเป็นพันล้านเอามาเรียนกับผมคอร์สละสี่หมื่นห้านะหัวละสี่หมื่นห้า แล้วก็ผมจำได้นั่นกี่ปีแล้วว่าสี่ห้าปีที่แล้วแล้วก็เอเทนก็มาเรียน
อืม
แล้วก็อั๋นก็มาเรียนหมอมนรู้จักว่าหมอมนเพื่อนซีสี่ขาภาษาหมอมนนะเขามีดังอยู่ช่วงหนึ่งที่เขามาผ่าตัดอะไร
อ่า คน
เออผ่าตัดคนใช่เขาดังอยู่ช่วงหนึ่ง ซี เอ็นเอ็น
อืม
อะไรไปออกใหญ่เลยเออเขาตัดเอาเขาเป็นสัตวแพทย์แต่มาผ่าตัดคนแล้วก็ช่วยเด็กไปได้นะครับน่ารักมากเป็นคนที่น่ารักจริงๆชื่อนั้นเออแล้วก็
อืม
อะไรกันคอร์สนี้หมายความว่าอะไรทำการตลาดสู่กลุ่มมหาเศรษฐีผมบอกได้เลยคอร์สนี้ไม่มีใครสอนในประเทศไทย มันคือ luxury branding luxury branding คือสอนสินค้าขายสินค้าที่เป็นแบรนด์ luxury เท่านั้น
อืม
โอเค luxury คือคุณจับกลุ่มแค่นั้นแล้วคุณโคตรสบายขายของไม่กี่ชิ้นแต่ว่า
สบายต่างกันเยอะ
ใช่ แล้วแล้วคนที่เขาแบบแล้วแล้วผมบอกเลยคน
เออ
คนมันจะชอบสอนให้ขายเป็น volume ขายของจำนวนเยอะๆราคาถูกๆจำนวนเยอะๆผมบอกได้เลยกล้าฟันธงผมกล้าฟันธงมองกล้องกันหน้าตรงๆอย่างนี้เลยทั้งทั้ง YouTube ทั้ง
เออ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  อืม ทุกกล้องเลยนะ
ทั้ง YouTube ทั้ง ไอ จี ทั้งนี่นะผมบอกกล้ามองหน้ากรากันเลยว่าผมกล้ามั่นใจเลยไอ้ผู้ที่มันพยายามขายของราคาถูกลงถูกลง
อืม อืม
และแต่มันจะบอกว่าไม่เป็นไรเนี่ยเดี๋ยวขายได้เยอะมันก็จะ
ก็
ก็จะ
ได้ได้ก็ได้อะได้กำไรจากการเยอะๆนั่นแหละอืม
ใช่แต่ถ้าคุณไปทำตัวเลขนะถ้าคุณไปคูณตัวเลขจริงๆนะเขาขาดทุนตลอดยิ่งขายเยอะกูยิ่งเจ๊งเคยเจอคนแบบนี้ป่ะ
จริงหนูหนูหนูเคยเป็นไงเมื่อก่อนที่ว่าขายคิดว่าเออขายได้หมื่นกว่าบาทพอบวกลบค่ากาแฟค่าไปหาเขาอะไรเงี้ยมันขาดทุนตลอด
ลูกศิษย์ของพี่ <laughs>
<laughs> เออว่ะใช่ใช่
ถ้าคุณเป็นคนนั้นคุณจะต้องเลิกนิสัยนั้นแล้วนะผมคุณมาเจอบัณฑิตแล้วเนี่ย
อืม
ห้ามทำแบบนั้น
อืม
เนี่ยมีลูกศิษย์ของผมคนหนึ่งแม่งทั้งสวยทั้งอะไรนะ เปิดคอร์สแรกไว้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทมาเรียนกับผมตั้งนานนะเรียนเป็น วี ไอ พี แล้วก็เปิดคอร์สแรกเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทไม่
คนก็คิดว่าไม่ดีไง
ไม่มีคนลง
เออ
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเงียบสนิทไม่มีคนลงเธอทั้งทั้งสวยทั้งทั้งเก่งนะ
อืม
หัวสมองก็ดี
อืม
เปิดคอร์สเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเงียบสนิท
อืม
ผมเห็นเห็นคอร์สเขาใน Facebook ผมผมโทรไปเดี๋ยวนั้นเลย นี่เปลี่ยนคือเปลี่ยนราคาได้แล้ว ราคาถูกไป
เออ
เสียชื่อหมดเขาเปลี่ยนตอนนั้นเลย สี่พันเก้าร้อย มีคนมาลงห้าคนทันที
อืมนี่ไง
เพราะอะไร จำข้อแรกได้ไหม
ข้อแรกที่อาจารย์บอกเมื่อกี้
เอาข้อสองใช่ไหมข้อสองเออข้อสองคือคนรวยคิดว่าของถูกคือของไม่ดี
ของไม่ดีใช่
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทอย่าไปทำ น่าน่าเกลียดน่าเกลียดเสียชื่อเปล่าๆนะมันไม่เข้ากับหน้าคุณนะเข้าใจป่ะโอเค
ถ้าได้ก็คือเอาเติมเก้าอีกตัวหนึ่งน่าจะได้
อืมใช่
<laughs> เก้าเก้าเก้าอะไร
คอร์สนี้คือ Luxury Branding ใครขายของแพงใครขายของมีราคาไปเรียนเลยเนี่ยแล้วคอร์สนี้ลุงยังบอกให้ขาย หกหมื่น บอกอาจารย์หกหมื่นเท่านั้นเขาถึงจะซื้อกัน
จริง คือจริงๆมันเป็นความลับสวรรค์มากเลยแค่คุณขายของให้ถูกกลุ่มอ่ะมันง่ายขึ้นเยอะเยอะมากแล้วปัญหาก็ไม่มีด้วยซึ่งอันเนี้ยมันมันคุ้มที่สุดแล้วค่ะ
ใช่ ใช่ ผมในนี้มีเทคนิคเพียบคุณจะไม่มีความอายอีกเลยคุณจะแบบว่าบอกราคาได้อย่างน่าตายแล้วคนก็ซื้อด้วย
อืม เออ
แล้วเขาผู้ข้อสำคัญคือ ผมสอนวิธีการอัพคุณภาพของคุณ add value ของคุณเพิ่มคุณภาพของคุณให้มันมีราคา แล้วคุณจะได้ไม่ต้องไปหาของโชห่วยอีกแล้วไง
ถูก
คุณจะต้องขายแค่แบรนด์เท่านั้นโอเคเปล่าโอเคถ้างั้นก็นี่คือข้อข้อข้อเด็ดของเรานะครับสนใจเข้ามา สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทเฉพาะวันนี้เท่านั้นนะ พรุ่งนี้ขึ้นเป็น ห้าหมื่นห้าพัน โอเคไหมคอร์สนี้มันแม่งโคตรแพงราคาไม่ใช่ไม่ใช่ราคาแพงนะเพียงแต่ว่าความรู้มันแพง แล้วก็คนอื่นไปเรียนในเขาเรียนในมหาลัยแม่งไม่เคยสอนคุณอ่ะ
เออไม่มีไม่มี
เขาสอน เขาสอนอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อืมจริงๆเราเราขายอย่างเงี้ยมันง่ายกว่าเยอะทำงานเท่ากันทำไมถึงทำไมถึงตั้งเป้าเล็กๆอ่ะคือตั้งเป้าใหญ่ไปเลยแบบเนี้ยเออนะคะถ้าถูกอืมถูกต้องแล้วใครสนใจเนาะก็คือ
อืม นี่
ซี เอฟ
ซี เอฟ เข้ามาเลยใครสนใจ
ใช่
inbox เข้ามาเลย ซี เอฟ เข้ามาเลยนะครับไม่มีใครกล้าสอน
อืม ใช่
ส่วนใหญ่เขาก็จะเขาจะบอกว่าอะไร อะไรนะต้องต้องให้ความเป็นธรรมกับ ผู้ผู้บริโภคเขาจะใช้คำนี้มีความเป็นธรรมกับผู้บริโภคคืนกำไรให้ผู้บริโภค
ผู้บริโภค อืม
เออเขาจะใช้คำอะไรพวกเนี้ย
อืม
ผมผมบอกได้เลยการตลาดแบบนี้ไม่ work ละเพราะการตลาดต่อไปนี้มันจะเป็นการตลาดเจาะกลุ่มตลอดเสมอหมดเลยมันจะไม่มีสื่อหลักอีกต่อไปแล้วนะต่อไปนี้ ฟังดีๆนี่แพงมาก ต่อไปนี้จะไม่มีคำว่าสื่อหลัก แต่ก่อนเราไม่มีสื่อหลักก็คืออะไรทีวีสามห้าเจ็ดเก้าอะไรเงี้ย
ทีวี อืม
ตอนนี้ power เท่ากันหมดแล้วสื่อสื่อสาสื่อช่องต่างๆกับคุณหนึ่งคน
อืม อืม
power เท่ากันหมดเลยคุณมีสิทธิ์ทำ Facebook คุณเห็นป่ะ Facebook อะไรบางคนยังแต่คนตามเยอะกว่าช่อง
ช่องสามเออใช่
ต่างๆอีก ใช่ป่ะยังคนตามมากกว่าไทยรัฐอีกคนตามมากกว่าพอทุกคนมีอำนาจเท่ากันหมดเลยเพราะว่าเขาผลิต Facebook คนก็ดูโซเชียลกันหมดอ่ะ
อืม
เขาผลิตเท่ากับวันๆเขาผลิตก็ได้เท่ากับคุณอ่ะพอๆกันอ่ะเหมือนกันอ่ะแล้วจริงๆคนชอบดูคนชอบดูสื่อเรียวๆมากกว่าด้วยซ้ำคนไม่ชอบดูอะไรที่แม่งแบบเอ่อ
อืม ถูกจัดฉากมา
อะไรอ่ะ ใช่จัดฉากมาเยอะเกินไปเข้าใจป่ะ
อืม
อ่ะเพราะฉะนั้นไปจัดการตัวเองซะ
อืม
ส่วนใหญ่ถ้าเกิดอาจารย์ที่สอนการตลาดแล้วแล้วจนน่ะ มันจะน่าเชื่อไหมอ่ะ
เออเราก็จะเรียนไหมล่ะ
ใช่มันจะน่าเชื่อไหมเวลาเขาสอนบอกว่าอ้าวต้องหั่นราคาแข่ง
<laughs> อืม
มึงเคยทำธุรกิจไหมไหนขอดูหน่อยธุรกิจเป็นไงเจ๊งหรือเปล่าโตหรือเปล่า
อืม อืมอืม อืม
ใช่ไหมแต่ของธุรกิจของผมโตทุกปีโตมหัศจรรย์มากเลยคือตั้งแต่ตอนแรกปีหนึ่งได้แค่สิบสองล้านโอเคไม่ถึงด้วยตอนแรกตอนแรกๆเลยนะปีหนึ่งเนี่ยประมาณ
อืม อืม
ห้าหก ล้านก็เจ๋งแล้วนะกระโดดดีใจแล้วนะ ห้าหกล้านเนี่ย
เออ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 
แต่มันมีรายได้อย่างอื่นด้วยนะผมไม่ได้มีครับตอนนั้นไม่ได้เริ่มแต่ว่าตอนนี้มันเริ่มเป็นหลักเป็นหลักร้อยล้านนะคุณก็หลักร้อยล้านต่อปี
อืมอืมอืม ต่อปี
โอเคป่ะหลักร้อยล้านไม่ใช่แค่ร้อยล้านนะแต่หลักร้อยล้านปีนี้ มันคือหลายร้อยล้าน
มันเดือนละสิบเอ้ยเดือนละแปดหลักอืม
แปดหลักเอ้ยกิ๊กก๊อกแปดหลักนี่ทำได้ทุกนานๆแล้วนานมานานแล้วเออกิ๊กก๊อกมากแปดหลักนี่กระจอก
เออใช่เออเบาๆ ตั้งนานแล้วเออ อืมอืม
แล้วก็กำไรกำไรเยอะด้วยเพราะสำคัญคือคนส่วนใหญ่บอกกำคือไงคนส่วนใหญ่ margin สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่
ก็เยอะแล้วนะ
ใช่อันนี้มาจินเท่าไหร่คะ
เยอะ ก็มันคอร์สออนไลน์อะมันมีต้นทุนเนี่ยบอกตรงๆต้นทุนมันอยู่ตรงไหนคุณไปคิดกันเองแล้วกันโอเคเปล่า
<laughs> เออ เออ อืม
ผมบอกได้เลยนะถ้าคุณถ้าคุณ ยังไม่ได้อยู่ใน ยังไม่ได้อยู่ในธุรกิจ product ไม่ใช่ของคุณอันหนึ่งไม่ใช่คอร์สออนไลน์นะคุณไปจัดการตัวเองได้ละ
อืม
คอร์สออนไลน์นี่เป็น product สินค้าที่เจ๋งที่สุดในโลกแล้วมันจะทำให้คุณเนี่ย เออนี่เวลาคุณ มีคอร์สออนไลน์ มันเสริมแบรนด์คุณทันที
อ๋อ
เมื่อไหร่คุณมีคอร์สออนไลน์ คุณจะไม่สินค้าสินโชห่วยอีกต่อไปแล้ว คุณจะเป็นคนมีแบรนด์ครั้งนี้ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทครั้งนี้ครั้งสุดท้ายทุกคนต้องเรียนเอาอย่างนี้แหละจบเลย
ใช่ครับ อืม
ไม่ว่าคุณจะเนี่ยเขาก็สอนสอนทำร้านอาหาร
ผม ใช่ครับ ผมก็มีคอร์สทำออนไลน์สำหรับสอนทำร้านอาหารให้ขายดี แต่ว่าผมบอกตรงนะ ผมมาเรียนบัณฑิตสอนทำคอร์สออนไลน์ให้ขายดี ผมเรียนเป็นคอร์สแรกเลยนะ เพราะว่าอย่างแรกที่คุณจะต้องเข้าใจว่าเทคนิคการทำคอร์สออนไลน์เนี่ย มันทำยังไง มันทำยังไงให้มันคนดูอยากมาหยุดสายตาที่ตัวคุณน่ะ อยากเลื่อนนิ้วแล้วมาหยุดสายตาที่ เออว่าทำยังไงคุณถึงอยากให้คุณขายคอร์สออนไลน์ของคุณได้ แล้วทำยังไงคุณจะสร้างคอนเทนต์สำหรับคอร์สออนไลน์ยังไง คอร์สนี้ผมเรียนเป็นคอร์สแรกนะ หลังจากที่ผมได้ไปเรียนแบบสดพวกเอ่อโซเชียลรีมาซับหรือว่าไปเรียนแบบรับพลังสดๆ ที่สัมมนาดีๆของอาจารย์บัณฑิตนะ แล้วพอผมมาเรียนอันเนี้ยผมเนี่ยภายในเดือนเดียวผมสร้างคอร์สออนไลน์ให้ขายดีของผมได้ถึง สาม คอร์สเลยนะ
อืม
มันเรียนแล้วมันใช้ได้จริงอ่ะ ของดีก็ต้องบอกต่อ ผมกล้าบอกเลยผมดูรอบเดียวจบ แล้วผมเอาไปใช้ได้ภายในออกคอร์สทำออนไลน์ให้ขายดีเนี่ยสามคอร์ส แล้วก็ไป ออก พวกเออคอร์สต่างๆ มากมาย เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องไปเรียนเนาะ Marketing to Super Rich คุณรู้ไหมว่าสิ่งสิ่งหนึ่งอ่ะที่พวกเอ่อสินค้าแบรนด์อย่างพวก Chanel พวก Hermes อ่ะเขายังเจาะตลาดคนไทยไม่ได้ทุกกลุ่มเพราะอะไรรู้ไหมเขาไม่รู้จักการ Marketing เขาเอาที่สินค้าของเขาอ่ะเป็นแบรนด์ในการเข้าไปจัดให้คนแค่คนรวย แต่ถ้าคุณเรียน Marketing Super Rich เนี่ยคุณจะรู้ว่าแบรนด์ของคุณก็คือตัวคุณเอง ไม่ใช่สินค้า ยุคนี้แบรนด์ไม่ใช่สินค้าแล้วนะ อย่างที่ผมบอก ผมสร้างแบรนด์โดยใช้ตัวผมเอง ถ้าคุณมา Marketing เรียน Marketing Super Rich หรือว่าบัณฑิตสอนทำคอร์สออนไลน์ให้ขายดีอะคุณเจาะกลุ่มได้แน่นอน กลุ่มคนรวยหรือว่ากลุ่มสินค้าที่เป็นกลุ่มสินค้า niche นะ เป็นสินค้าเฉพาะเจาะจง คุณก็ต้องมาเรียน Marketing Super Rich เหมือนกัน
อ่ะให้ให้ทอมมี่วันนั้นทอมมี่อยากจะพูดเรื่องนี้เขาบอกเขาอินกับคอร์สนี้มากเลย
ใช่ครับ
วันนี้เอาราคาเบาๆไปหนึ่งอันนะครับ ถ้าใครสนใจ
ใช่ครับ ไอ้คอร์ส Branding for Billion นี่นะ คือมันสร้างแรงบันดาลใจให้ผมนะ คือมันเป็นคอร์สที่คุณภาพครับจริง ๆ มันครับสุด ๆ แล้วอะคือทุกแผ่นเนี่ยเขาได้รวบรวมความคิดหรือว่าเอ่อเหตุผลในชีวิตดีๆ หรือว่าข้อคิดในชีวิตดีๆ ที่มันเปลี่ยนชีวิตเขาอะครับ อย่างของ Steve Steve Jobs เนี่ยผมจำได้เลยนะเขาบอกว่า put a ding in the world นะครับ คือตอนแรกผมฟังก็ไม่เข้าใจบอกว่าทำให้โลกมันบูดเบี้ยวนิดหน่อยทำให้โลกมันบิดเบี้ยวนิดหน่อยนะคือคุณไม่จำเป็นจะต้องไปทำตามกฎของคนอื่นเสมอไป
อ๋อตอนแรกตุ้มไม่เข้าใจคำนี้ เคยได้ยินคำนี้แล้ว
เคยได้ยินคำนี้เคยได้ยินคำนี้แล้ว
แต่ไม่แต่พอเข้าใจตอนที่เฮียอธิบายใช่ป่ะตอนนี้
ใช่ตอนที่เฮียมาอธิบายในนี้
อ๋อ
คือคำว่า put a ding in the world เนี่ยตอนแรกผมดูไม่เข้าใจอะไร ding ding คืออะไร คือทำให้โลกมันบิดเบี้ยวนิดหน่อย
อืม
คุณไม่จำเป็นจะต้องไปทำตามกฎที่ชาวบ้านทำกัน หรือว่าคุณไม่จำเป็นจะต้องไปเรียนสิ่งที่ชาวบ้านมันบอกว่ามันดีใช่ไหมฮะ
อืม
คือผมมาเนี่ย เป็นสิ่งที่ผมเริ่มต้นในชีวิตเลยนะ คือว่าเฮ้ยฉันไม่จำเป็นจะต้องไปแบบทำงานกินเงินเดือน หรือว่าถ้าเป็นจะเป็นเจ้าของร้านอาหาร ฉันไม่จำเป็นจะต้องขายอะไร หรือว่าทำอะไรเหมือนที่เขาทำกันเป็นร้านออฟไลน์ ผมได้ความคิดว่าเฮ้ยฉันต้องมาทำออนไลน์เนี่ยจากคำคำนี้เลยนะ คือความคิดของสตีฟจ็อบส์เนี่ยคือสุดยอดมากอะเทพอะฮะคือ
อืม
อันต่อไปก็คือทำในสิ่งที่ตัวเองรัก แล้วรักในสิ่งที่ตัวเองทำแล้วทำทำทุกวันให้เป็นวันสุดท้ายของคุณเสมอครับ โอ้โห ผมบอกว่าพรุ่งนี้ฉันจะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง ขึ้นมาทำคอร์สออนไลน์ แล้วใช้ความดังทำให้ตัวเองดังแล้วไปเป็นแสงสว่างคนอื่นได้ อันเนี้ยคือสิ่งที่ผมฟังในนี้แล้วผมรู้เลยว่ามันใช่สำหรับผมเลยนะจริงๆอืม
อืม คอร์สนี้จริงๆเออหลักการมันคือเออเออคอร์สชื่อว่าอันนี้ไม่ค่อยมีคนรู้นะ box set อันนี้
อืม ครับ
Billion Dollar Secrets หรือว่าความลับสร้างเงินพันล้าน
ครับ
สร้างพันล้านเหรียญนะ
อืม
เอ่อผมรวบรวมหลักคิดที่ทำเงินให้กับคนที่เจ๋งที่สุดของโลก พวกแจ็คมา
อืม
พวกเอ่อผู้เอ่อคนที่ก่อตั้ง Google
ครับ
เอ่อสตีฟ จ็อบส์เอ่อบิลเกตส์
ลีกาชิง
เอ่อลีกาชิงคนฮ่องกงซึ่งมีชีวิตอยู่นะ
ใช่ครับ
คนรวยฮ่องกง
ใช่ครับ
แล้วก็ผมรวบรวมเคล็ดลับทั้งหมดเลย รวมทั้งวิธีวิชาการมีวิธีมีมีซีดีแผ่นหนึ่งผมพูดถึงการรักษาโรค
อืม อืม
รักษาโรคด้วยจิต มันโผล่ไปได้ไงไม่รู้ตรงนั้น
ครับ
แต่ว่านโปเลียนฮิลลูกของเขาหูหนวก
อืม
ลูกของเขาหูหนวกตั้งแต่เกิด
ครับ
แล้วก็พอดีเนี่ย ลูกศิษย์ของผมคนหนึ่งเป็น ลูกศิษย์ผมที่มาเรียนกับผมนะ
ครับ
ลูกเป็นออทิสติก แล้วเขาก็แบบเศร้ามากเลย
อืม
ผมเลยยกตัวอย่างนี้ ผมก็เลยไม่อยากจะ คือแบบอยากจะเล่าเยอะๆอ่ะก็เลยเอามาอัดไว้ในนี้
อืม
แล้วก็แถมเข้าไปในนี้ด้วย
ใช่ครับ
คือมันเป็นเรื่องของนโปเลียนฮิลที่บอกใช้ความเชื่อ รักษาลูกของเขาที่หูหนวกนะ
ครับ
จนได้ยินอ่ะ แล้วจนลูกของเขาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จคือคนหนึ่งในชีวิตเลยอ่ะลูกของนโปเลียนฮิลซึ่งเป็นนโปเลียนฮิลเป็นผู้เขียนหนังสือความสำเร็จใช่ไหม
อืม ครับ
ลูกเกิดมาหมอบอกเลยไม่จะหูหนวกตลอดชีวิต
อืม
ผมก็เลยเอาหลักคิดไปในใส่เป็นโบนัสแถมเข้าไปในนี้ด้วย
ครับ
รวมกับหลักคิดคน ถ้าคุณมีลูกที่มีปัญหาอะไรเนี่ยคุณอย่าเพิ่ง give up อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแบบ หรือว่าเป็นคนข้ารอบข้างที่มีปัญหาอะไรกับชีวิต อย่าเพิ่งล้มอะไรอะปลงใจกับคนคนนั้นนะ เพราะไม่ว่าหมอจะพูดอะไร มีทางแก้ได้หมด
ครับ
ไม่ว่าจะหมอบอกว่าโอ้ยคนนี้หมดหวังแล้ว คนนี้จะเป็นพิการตลอดชีวิต คนนี้จะเป็นออทิสติกตลอดชีวิต คนนี้จะ
อืมอืม
โน่นนี่ตลอดชีวิต คุณอย่าไปเชื่อหมอ
อืม
คุณใช้ความเชื่อของคุณ ความเชื่อของคุณสามารถชนะได้ โอ้โห นี่แบบว่ามีตัวอย่างที่เป็นวิทยาศาสตร์เยอะแยะไปหมดนะครับ ในโลกนี้ที่มันที่หมอบอกอย่างหนึ่งเสร็จแล้วคนคนนั้นใช้ความเชื่อของเขาปรับได้ ผมบอกเทคนิคเคล็ดลับทั้งหมดอยู่ในนี้หมดเลย
ใช่ครับ
คอร์สชื่อว่า Billion Dollar Secret หรือว่าภาษาไทยชื่อว่า เจ็ดสิบเจ็ด เคล็ดลับปัญญา ห้าพัน ล้าน
ใช่ครับ
เจ็ดสิบเจ็ด เคล็ดลับปัญญา ห้าพัน ล้าน
ในเนี้ยมีอันที่ผมปิ๊งอยู่อันหนึ่งนะคำว่า integrity นะที่อาจารย์บัณฑิตสอนในนี้นะ ซึ่งบอกมาบอกว่าคุณต้องซื่อสัตย์ต่อหลักการของตัวเองเสมอ เข้าใจไหมฮะ คือคำว่าซื่อสัตย์ต่อหลักการของตัวเองคืออะไรนะครับ หมายความว่าถ้าคุณมีสิ่งที่มันเป็นศีลของคุณ หรือว่าสิ่งที่มันเป็นมาตรฐานของคุณน่ะคุณต้องซื่อสัตย์กับมาตรฐานของตัวเองตลอด อย่าไปแบบพอเข้ากลุ่มที่ออฟฟิศหรือพอไปเข้ากลุ่มกับเพื่อนที่แถวบ้าน แล้วคุณก็ไปยอมรับหลักการหรือแบบเออสิ่งที่มันไม่ใช่เข้ามาในตัวคุณน่ะในนี้สอนนะว่าคำว่า integrity อ่ะคุณต้องซื่อสัตย์กับหลักการตัวเองตลอด ผมในนี้ในนี้มีกว่า สิบ แผ่นนะ คือแต่ละอันเนี่ยรวบรวมความคิดของ Steve Jobs ความคิดของลีคาชิง ความคิดของนโปเลียนฮิลความคิดของบิลเกตส์ที่ว่าเวลาเขาจะแบบจุดเอ่อ product ที่เป็นแบบสะเทือนโลกอ่ะเขาจะทำยังไง มีเทคนิคยังไงที่เขาจะสามารถตั้งสมาธิในเวลาที่เขาหมดไฟ หรือในเวลาที่เขาคิดว่าอะไรเงี้ยคุณต้องมาเรียนอ่ะผมไม่บอกหมดละ